สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พบกับช่อง อนอัว ชาแนลค่ะ
ค่ะวันนี้จะแววเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเราจะมาตำบักหุ่งค่ะ วันนี้เรามาบรรยากาศน้ำท่วมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขูดบักหุ่งกันนะคะขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาขูดมะละกอกันค่ะมาเลยค่ะ
มาเปิดเบียร์ให้กูกินแน่
อะไรนะ
เปิดเบียร์ให้เรากินหน่อย
เขาก็ขูดบักฮุงเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยปัญญาค่ะ
เด็กเด็กเด็กกระแตกแซวแซวเล่นน้ำเดี๋ยวเขาสิตำบักฮุง
โอ้ ได้แดกบ่ละกูบัดเนี่ย
เดี๋ยวแมวเรียกไปแมวมาคุยได้ไหมล่ะ
เมื่อนี้เขาสิตำซั่วเด้อพี่น้อง
บ่ได้แดก มีเบียร์จะไม่ปัญญากินเนาะ
พ่อใส่รถทันนี้ยาย เด็กที่รถพละ
อย่าอย่าขอโทรศัพท์กูมันสิงวม เขาก็เขาก็ขูดกอดปอดเลยบ่ฮุงเขาปอกมาแตะบ้านเลยพี่น้อง
บ่ได้แดกดอก
บรรยากาศ บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะเขาได้ละเขาก็บ่ต้องตำหลายเด้อค่ะ
นี่ตนศาสตร์กูปะ
แล้วทำอะไรเด็กๆเล่นน้ำเหรอ
เขามีข้าวปุ้นอุปกรณ์เขาพร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิตำบักหุ่ง
ผู้ใดที่สุดหรือ
เดี๋ยวข่อยยับอีกก่อน เดี๋ยวข่อยสิ
ปล่อยมายุโอ้โหตรงมันก็ถามมันถามไอ้แบบว่าแม่จ๋าแม่จ๋าพี่แบมไม่ได้อยู่กันแบบนี้หรอเหรอ
ว่า
เขากะ บักพริกเขาได้นิดหน่อยแต่ว่าเขาอันบ่มีอัน
แค่นี้แหละเธอ เราไปหาความสามารถพิเศษกัน
มามีทำอะไร มามีดูภาพตัวอยู่ มามีดูท่า
ซุ่มนั่นก็ว่าเสียงดังเขาเลยนี่
เขาใส่ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เธออันจับกล้องไว้ให้เราหน่อยเดี๋ยวมันจะง่วง เขาถาม มึงไล่สดเครื่องมึงเนาะ เขาตำมาลูกโคเค้กก็พอละ เขาก็ใส่บักฮุง แล้วค่อยเอามะนาวกัน ถ้าคุยกันจะเป็นเรื่องอะไรพี่น้อง
ยังไงก็ไม่ได้
โอ้แม่ทั้งรถกูก็ล่ม
ส้มตำอยากกินส้มตำแม่ทำให้หนูกินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเบียร์ให้แน่
ไปแล้ว
เปิดเบียร์ให้แน่ เปิดเบียร์ให้หน่อย
เขาเขากะว่ามันแสบแล้วเขาเก่าเลยเด้อ
น้ำบ่เขาลูก
เอาละมึงยาดีๆจะจูบแค่นี้เนาะ เพราะกูสิมึงมาได้ยินเสียงมันเลยมึงบอกว่าหั่น
อ๋อเสียงรถเพิ่มป่ะนะ
เออ แล้วกูก็โยกล้อปิ้งเข้าเข้ามา ป้าดว่าละ
พอกายแล้วเธอจับ
ห้อยทอล่ม มันปีนมาทางนี้มึงห้อยทอเป็นห้อยเลย
เอานางมันมีหัวอยู่บ่หมดเลย
เดี๋ยวขอใส่บักน้ำกัน บ่ตุ่ม เค็ม
เสียงกินเองก็ได้ตัว
เออ
เปิดเบียร์ก็คือหายากเนาะ
เออกลิ่นหอมมาก จะไปเปียกช่องมาอีกก่อนนะ พาไปเปียกช่องก่อน เฮ้ยไปหนี จะหนีเร็วหนี
สวัสดีพี่น้องเรียกอีกรอบหนึ่งนะคะมาค่ะตำมะฮุงเฮาเสร็จแล้วกับบรรยากาศคุณนิดหน่อยแล่นเล่นน้ำเซลๆอยู่ โอ้หลาเอ้ยอย่าดิ้นแฮงเด้อ
มึงเอาไป
ปากกาละเธอมาอ้อมมาจับไว้ให้เราก่อนสิเราย่านมันหนา
เก็บอก
มันหนาไงมันจะปีนเผา มา
ยังไง
จับขามันไว้ เจ็บพี่น้อง
แซ่บปะ
เข้มหน่อยนะมันบ่มีบอกเรียน
เดี๋ยวไปเล่น ไปเล่นไกลครับ
มันไม่มีอะไร
ทำยังไง
เดี๋ยวไปเล่นไกลครับ
น้ำผลไม้ ผัก สลัด ซื้อมาอันแต่ตลาดแจ้งสว่าง สลัดอันกรอบ อยากเสียงก็พี่น้อง
เธอน่ารักเกินใครไม่ เจ้าดังกูจำบอกกูดังกูไม่โคเลย
บรรยากาศดีคักพี่น้อง ก็สิสี่หาโมงแลงนี่ล่ะบ่ น้ำอันช่วยพี่น้องขึ้นมาเขาเจ้าล้างรถล้างอิหยังคนแตกเสียวๆ แซ่บ อ้อมเอ็มมีขาวจานทานหมดเลยเลยคุณ อืมเพื่อนถึงนะ นี่พอกินนึงค่ะ
เออขอน้ำโค้กหน่อย
เจ้านั่งเอารถนำมานั่ง ผัก
ยังไม่กินส้มตำหรอมันไม่
เอาเอ็ม
ยังไม่กินส้มตำหรอ
พี่น้องเขาไปคนเด้อคนปวดขาเขาไม่ได้เอาอัน ตังมานั่งอันนั้นก็เล็กหน่อยนี่นะเล็กหน่อยเล็กหน่อยหางด่วน เดี๋ยวขอไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวพอไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไป